เพื่อนๆตรงข้างรั้ว น้าหมีก็จะเก็บสีแดงไปด้วยนะ เพราะว่าเวลาทำแยมถ้ามีเปรี้ยวๆนิดนึงก็จะอร่อยเนาะ วันนี้แดดดีค่ะ ผู้คนก็ออกมานั่งตากแดดกัน ปกติ คนที่นี่จะอยู่แต่ในบ้านนะคะ ไม่ค่อยเห็น ถึงแล้วค่ะ เพื่อนลุงจิม เจ้าของบ้านนะ นี่
There's plenty of them up there.
เนี่ยเพื่อนๆดูสินี่แยะมากเลยอ่ะน้าหมีลงมือเก็บแล้ว อยู่ก็เทคใหม่นะ เก็บ เนี่ย I find the needle ก่อน นี่ อยู่จะ เพื่อนดูมือสินี่ไง น้ำมีโชว์นะ อ๋อโอ้ เนี่ย เพื่อนๆดูดิเยอะมากเลยอ่ะ มันเป็นต้นที่ น้ำมีจะให้ดูที่พื้นด้วยนะ เดี๋ยวส่องให้ดูที่พื้น ส่องตรงนี้ก่อนนะ นี่เพื่อนๆดูดิหล่นที่พื้นเยอะแยะไปหมดเลยอะ ลุงจิมเพิ่งมาบอกนะนี่ นั่งคุยกันอยู่กับลุงน้าหมีก็เก็บ โอ้นี่เพื่อนอันนี้ก็ใหญ่นะ นี่ โอ้ เยอะมากเลยอะ ทำแยมได้ 2-3 กระปุกนะนี่ ก็เก็บเท่าที่เก็บได้นะให้ลุงนั่งคุย ลุงก็จะมาช่วยเก็บไปนั่งคุยเฉย <laughs> นี่เพื่อนๆ โอ้โอ้ลูกใหญ่หล่นแล้ว แป๊บเดียว จะเก็บแค่กิ่งตรงนี้นะคะ เตี้ยๆเนี่ย เมื่อกี้มันสุกๆนั้นเลย ตรงนี้ก็เยอะมากนะ
Yeah. And they're into these German lethal.
Yes, exactly.
เพื่อนๆตรงข้างรั้ว
But he was never,
น้ำหมีก็จะเก็บสีแดงไปด้วยนะ เพราะว่าเวลาทำแยมถ้ามีเปรี้ยวๆนิดนึงก็จะอร่อยเนาะ ถ้าหวานอย่างเดียวก็คือ มันหวานจริงๆนะคะเนี่ย จริง หวานเหมือนน้ำตาลเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่อีกพันหนึ่งเพราะว่า เพื่อนลุงจิมบอกว่ามันมีหลายพันเนาะ ความจริงแบล็คเบอร์รี่มันต้องเป็นพุ่มๆใช่ป่ะ อันนี้มันเป็นต้นอ่ะ นี่ What ถ่ายไม่โดนนะ นี่ก็อยู่ริมรั้วไปบ้านเพื่อนบ้านแล้ว มันอยู่สูงเนาะ อันอื่นอะน้ำหมีก็เก็บไม่ถึงนะ น้ำหมีเอาเนี่ย เกือบครึ่งกระมังแล้วค่ะ อยากได้กระมังหนึ่งเพราะว่าไปทำแยมต้องใช้เยอะเนาะ เก็บต่อ เอาสีแดงไปด้วย จะได้มีรสเปรี้ยวๆ
Yes, me too. Yeah.
นกร้องเลย เพื่อนเห็นเม็ดดำๆไหม นี่เยอะแยะไปหมดเลย
Didn't have any models or mentors of successful
เนี่ย เพื่อนๆเขาอยู่สูงนะหมีเก็บไม่ถึง
working musicians
เก็บได้แต่ด้านล่างนี้ใช่ไหม
on a regular basis hit me to how to do things and how to,
เพราะ ว่าเขาร่วงลง ไปเยอะแล้วอะข้างล่างอะก็เลยได้เท่านี้ในกระมัง
I mean, a lot of it, I was talking to somebody.
ไม่ถึงครึ่งค่ะ เนี่ยเพื่อนๆบูเจ มากินแบล็คเบอร์รี่ดูสิ ข้างบนน่ะเยอะมากเลยเนาะ หมีก็เก็บไม่ถึงโอ้ย นี่ถ้าเก็บถึงได้เต็มกระมังเลย แต่ว่าก็ยังมีแดงเขาเริ่มออกแล้วเนาะ แดงแดง ข้างล่างเนี่ย เนี่ย blue jay อรอดเลยอ่ะ เนี่ย บ้านเขาอยู่ต้นสนเนี่ย หลังต้นแบล็คเบอร์รี่นั่นแหละ ครอบครัว blue jay จะมีประมาณ 6-7 ตัว นั่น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 เนี่ย ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ